นี่เดี๋ยวเราจะมา เก็บถั่วรวบรวมถั่วนะ ถ้าไม่เก็บเดี๋ยวมันก็จะแก่ เราต้องเก็บรวบรวมทยอยทยอย ถั่ว
Şeyde çalışıyor demek ki. He, he, var mı ondan geri alır mı? İyi.
นี่เดี๋ยวเราจะมา เก็บถั่วรวบรวมถั่วนะ ถ้าไม่เก็บเดี๋ยวมันก็จะแก่ เราต้องเก็บรวบรวมทยอยทยอย ถั่ว
Şeyde çalışıyor demek ki. He, he, var mı ondan geri alır mı? İyi.
ตอนไม่หาเห็นฝักดีดีตอนนี้ฝักหายไปไหนหมดแล้ว เมื่อกี้เห็นแวบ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  เราจะรวบรวมถั่วแล้วเราก็ไปใส่ตู้เย็นไว้นะ ถ้าไม่เก็บเดี๋ยวมันก็จะแก่ อาคาดัดมั้
Arkadaş para yok, parasız.
อะไรยกมั้ ว้าว ใจดีจัง เพื่อนใจดีจัง เพื่อนเอานมมาให้ รวบรวมถั่วได้เท่านี้นะคะ วันนี้มีเพื่อนสามี ใจดีเอานมมาให้ห้าลิตรนะ เดี๋ยวเราจะมาต้ม ต้มนมไว้กินกาแฟแล้วก็แบ่งทำโยเกิร์ตด้วยนะคะ ที่บ้านป้ายานมห้าลิตรร้อยยี่สิบเทเลนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนนี้เราต้ม ชาก่อนเราจะดื่มชา เราก็เอาชาใส่ เราก็รินน้ำใส่ ชา นมขึ้นเตาเลยนะคะ แล้วเราก็ต้องคอยเฝ้าหม้อนมด้วยนะเดี๋ยวมันเดือดแล้วมันก็จะล้นนะคะ เดี๋ยวมัน ติดก้นหม้อ มันเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวเบาแก๊สหน่อย เดี๋ยวมันจะล้นหม้อ เนี่ยมันก็เดือดแล้ว เดี๋ยวเดือดสักพักเราก็ ปรุงลงรอให้มัน เย็นนะคะแล้วก็กรอกใส่ขวดไว้กิน กินชงกาแฟกินนะคะ นมก็ต้มเสร็จแล้วเราชาก็พร้อมดื่มแล้วเดี๋ยวเรามานั่งดื่มชา ตอนนี้ก็จะสองทุ่มแล้วนะคะ คุณ พ่อบ้านก็รดน้ำถั่ว เสร็จเรียบร้อยก็จะมานั่งดื่มชากันนะคะ